พร้อมแล้วใช่ไหมนะคะ โอเคค่ะ งั้นขอเชิญทีมแรกเต้าต่ายหันซ้ายขึ้นมาได้เลยค่ะ ทีมต่อไป P Point ค่ะ แสดง action ท่าทางได้เต็มที่เลยนะคะ โอเคค่ะ ทีมต่อไป จุดเริ่มต้นของคำสาปแช่งค่ะ เต็มที่เลยนะคะ อ้าว วิดีโอออกมา โอ้โห ค่ะ และทีมต่อไป Silent Hill ค่ะ The Nurse ตัวตึงของเรา อ่า โอเคค่ะ ทีมต่อไป รำไม่รำค่อยรำเองค่ะ สวยงามอลังการมากๆ โพสใส่วิดีโอกรุบๆไปเลยค่ะ โห สุดยอด อ่ะ ทีมต่อไปความงามแห่งปรโลกค่ะ ควีนที่สุดแล้ว ขอบคุณมากๆค่ะ ทีมต่อไปพีระมิดเฮดค่ะ ไม่ต้องรีบโชว์ได้เต็มที่ อีกครั้งหนึ่ง โอเคค่ะ ทีมต่อไปพิษรักพิษแค้นค่ะ เสียงโซ่นี่ลากมาเลย สุดยอดมาก ให้วิดีโอสักเล็กน้อยนะคะอ่าโอ้ยน่ากลัวมากๆเลยนะคะ ทีมต่อไปหนีเพื่อเอาตัวรอดค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ และทีมสุดท้าย Beetlejuice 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 ได้เวลาโชว์แล้วค่ะ อ่า Energy จัดเต็มมาก โอเค ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ และนี่คือเหล่าผู้เข้าประกวดทั้ง สิบ ทีมของเราในวันนี้นะคะ เกี่ยวกับการแข่งขันและการประกวดในวันนี้สักหน่อยนะคะ ว่ารู้สึกยังไงกับเหล่าผู้เข้าประกวดและวันนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะคะเชิญท่านแรกเลยค่ะพี่ธเนศค่ะ
ครับผมก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะครับที่ทีมที่มาเข้าประกวดในวันนี้นะครับ ออกเลยว่าทุกทีมจัดเต็มกันจริงๆเลยนะ
สุดยอดเลยนะหลาย ๆ อันคือแบบอืม
ใช่ บางทีมนี่คือแทบจะคอมเมนต์ไม่ได้เลยจริงๆใช่
นะ เพราะว่าไม่มีที่ติเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ครับคือ่ว่าอ่าเป็นการประกวดฮาโลวีนปีนี้ที่สนุกสุดๆไปเลยครับผมครับ
ใช ใช่ใช่เพราะว่าจริงๆแอบมองอยู่ข้างหลังเขาก็แบบ set up จัดเต็มแบบ
ใช่ ใช่ครับ
ของเยอะมากแต่ละคนนะคะ
ครับผมก็คาดหวังว่าในงานครั้งต่อไปเราจะได้เจอกับการโชว์ดีๆแบบนี้อีกนะฮะ
อ่า
กับสยามฮาโลวีนครับ
โอเคค่ะขอบคุณมากๆค่ะอ่าต่อไปพี่คงค่ะ
อ่าครับก็เลยเลยผมขอขอบคุณผู้ประกวดและก็ทีมงานทุกท่านนะครับที่ได้ มาร่วมประสบการณ์ในการแบบส่งหัวลุกในวันนี้นะครับแล้วก็ผมค่อนข้างชื่นชมผู้ประกวดมากๆรวมถึง เอ็ม ซี ด้วยนะครับเพราะว่า
ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าต้องยอมรับว่าแบบดูจากเงาบนเวทีเนี่ยก็รู้ว่าแดดมันพุ่งใส่เลยนะครับก็บางคนอาจจะรู้สึกแบบเอ๊ะ feeling มันกลางวันอย่างนี้มันไม่ค่อยดูเป็นฮาโลวีนเท่าไหร่แต่ความร้อนนี่เหมือนนรกเลยนะคิดว่า
ความร้อนเหมือนนรกเลย
นะครับคิดว่าเรามา feel นี้แล้วกัน
ต้องบอกว่าอันนี้ตรง สมเป็นฮาโลวีนกลางประเทศไทยจริงๆค่ะ
ตรงเลย ครับก็จริงๆผมค่อนข้าง ผมรู้ว่าการคอสเพลย์แต่ละครั้งเนี่ยมันมีการเตรียมตัวค่อนข้างมากนะครับมันมันไม่ใช่แค่เฉพาะวันนี้นะมันแบบล่วงหน้าเป็นอาทิตย์เป็นเดือนก็มีนะครับหรืออย่างวันนี้ด้วยความที่ประกวดอย่างกลางวันเนี่ยแน่นอนทุกคนก็ต้องรีบตื่นมาแต่งตัวแต่งหน้ากันตั้งแต่เช้าเลยนะครับมา standby มาอะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นในตรงนี้ผมผมค่อนข้างทั้งชื่นชมและขอบคุณมากๆนะครับที่ที่ทำให้กิจกรรมนี้มันสามารถออกมามีสีสันได้แบบนี้นะครับแล้วก็
เดี๋ยว
ได้ครับได้ครับ
เอาไม่ค่ะเชิญเธอต่อได้เลยค่ะ
ครับก็ อยากให้มองว่าวันนี้จริงอยู่มันเป็นการประกวดเป็นการแข่งขันแต่ว่าจริงๆทุกคนที่มาวันนี้ถือว่ามีสีสันและมีแบบผมว่าทุกคนมุกมีมีมุกมีความสนุกในการคอสของตัวเองนะครับผมดูเนี่ยโอเคกรรมการจะดูแบบโอ้โหตั้งใจทำงานเคร่งเครียดเงี้ยแต่ในใจเราก็แบบดูแล้วอู้ตัวนี้มาเออตัวนี้มาเพราะแบบ
รู้สึกตื่นเต้นในใจทุกครั้งที่เห็นใครขึ้นมาเนาะใช่
ใช่ ใช่ครับบางทีก็แบบจริงๆอย่างก่อนประกวดเนี่ยเราก็เห็นต้นแบบล่วงหน้าเงี้ยเราก็บอกโอ้มีคนนี้ด้วยมีคนนี้ด้วยเงี้ยเราก็
แสดงว่ากรรมการคือเห็นภาพแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยการแสดงบนเวทีจะเป็นยังไงคือตั้งตารอวันนี้มาเหมือนกัน
ใช่เราตั้งตารอเลยนะครับก็วันนี้ไม่ว่าผลประกวดเป็นยังไงเนี่ยทุกคนถือว่าเป็นผู้ชนะหมดอย่างน้อยในฐานะในใจผมนะครับแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งแล้วกันครับผม
ใช่ ค่ะขอบคุณมากมากเลยค่ะ อ่ะพี่คัตโตะสุดหล่อว่ายังไงคะ
ครับผมก็วันนี้ขอบคุณทางงานสยามฮาโลวีนนะครับที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ขอบคุณทีมงานน้อง staff เอ็ม ซี แล้วก็ ผู้มีส่วนร่วมในงานนี้ทุกๆท่านนะครับที่จัดกิจกรรมขึ้นมาแล้วก็รวมถึง น้องๆที่ผู้ร่วมที่เข้าประกวดบอกเลยว่ามีสปิริตสุดๆแม้ว่าแดดจะร้อนยังไงก็ตามแต่ว่าก็ยังทำการแสดงที่ตัวเองซ้อมออกมาได้ดีมากๆแม้แม้ว่า บรรยากาศจะทำให้มีการแสดงมีข้อผิดพลาดตรงนี้ ขอบคุณสปิริตน้องๆทุกๆคนแล้วก็ อยากให้น้องๆรู้ไว้ว่า ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงอะ ทุกๆคนทำออกมาได้ดีแล้วก็เต็มที่ที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ present แต่ละทีมทำออกมาได้ดีมากนะครับจริงๆเราทุกคนเราวันนี้เรารู้กันอยู่ว่าแบบ มันมันไม่ค่อยเอื้อมมือแบบเต็มร้อยสักเท่าไหร่ซึ่งซึ่งในช่วงแรกๆยิ่งแล้วไปที่แต่เสียงอะไรใดๆก็ตามนะฮะก็
ใช่
คารวะสปิริตทุกๆท่านจริงๆครับขอบคุณมากครับผม
จริงค่ะนับนับถือเหล่าผู้เข้าประกวดมากๆนะคะทั้งอากาศและสภาพแวดล้อมต้องเรียกว่าสุดท้ายการแสดงออกมาราบรื่นกัน
ใช่ครับใช่ใช่ ใช่ครับผม
มากๆนะคะแล้วก็ขอบคุณทางคณะกรรมการทั้งสามท่านมากเลยค่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเราขอเรียนเชิญคณะกรรมการที่จะมามอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองก่อนก็คือพี่คัตโตะนะคะขึ้นมามอบรางวัลบนเวทีค่ะ
ครับผม
สู้ๆนะคะคณะกรรมการ โอเคค่ะ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองในการแข่งขันประกวดคอสเพลย์สยามฮาโลวีนในปีนี้ได้แก่ ทีม Beetlejuice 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 ได้เวลาโชว์แล้วค่ะ ยินดีด้วยค่ะ อ่า ขอเก็บภาพสักเล็กน้อยอาจทนนิดหนึ่ง ประเทศไทยของเราฮาโลวีนดังนรกนะคะร้อนแรงมาก โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณกรรมการพี่คาโตะด้วยนะคะ อ่ารางวัลต่อไป รองชนะเลิศอันดับหนึ่งขอเชิญคณะกรรมการนะคะพี่ธเนศขึ้นมามอบรางวัลหน่อยค่ะ โอเคค่ะ อ่ะและรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ ทีมที่ชื่อว่า ความงามแห่งปรโลกค่ะ สมมงมากๆเลยนะคะ วิดีโอค่ะ โอเค ขอบคุณพี่คเนศและก็ผู้เข้าประกวดด้วยนะคะ ค่ะ และรางวัลสุดท้ายรางวัลชนะเลิศที่ทุกคนรอคอยนะคะ ขอเชิญคณะกรรมการพี่คมขึ้นมามอบรางวัลบนเวทีค่ะ ค่ะ และรางวัลชนะเลิศการประกวดสยามฮาโลวีนประเภทคอสเพลย์ในปีนี้ได้แก่ ทีมที่ชื่อว่า พิษรักพิษแค้นค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ถึงกับต้องถอดโซ่ขึ้นมาเลย ยินดีกับผู้ชนะเลิศในรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งเลยนะคะ ทีมมิตรรักสีแขนค่ะ ค่ะวิดีโอค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณคณะกรรมการด้วยนะคะ เดี๋ยวขอเชิญผู้เข้าประกวดที่ได้รับรางวัลทั้งสามทีมขึ้นมาถ่ายรูปรวมบนเวทีพร้อมกับคณะกรรมการค่ะ ขอเชิญผู้เข้าแข่งขันทุกทีมขึ้นมาถ่ายรูปรวมบนเวที พร้อมกันหน่อยนะคะ โอเคค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ คุ้มค่ากับ <laughs> การสู้แดดในวันนี้มากๆอ่า กันแดดก็เอาไม่อยู่ โอเคค่ะอ่าทุกท่านเลยทุกท่านเลย สามารถถือได้ไหมคะโอเคค่ะ อ่าโอเค
กล้องนี้ก่อนนะครับ มองกล้องนี้นะครับ โอเคพี่โอเคมองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม อีกครั้งนะครับ หนึ่งสองสาม โอเคครับขอทางนี้นะครับ หนึ่งสองสามครับ ขอภาพครับหนึ่งสองสามครับ ครับ
วิดีโอค่ะ ขอบคุณผู้เข้าประกวดและคณะกรรมการมากๆเลยนะคะสำหรับการสยามฮาโลวีนในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่สู้แดดไปด้วยกันด้วยนะคะ